ดีครับเรามา พายเรือกันนี่สวยมากเลยนี่ สวยจังเลย เราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปทางนั้นก็ว่า
ไปทางนู้นกะว่าเหรอทางนู้นเหรอ
ใช่
โอ้โห
ตอนเรามาทางนี้นะนะเยี่ยมมาก วันนี้สวยมากเลยมีสีเขียว
เอาทางนี้มีสีเขียวกับสีอะไรลูก
กับสีเหลืองกับสีเขียวสีเหลือง
อ๋อ
อันนี้สนุกมากเลยนะเขาเคเดี๋ยวมาช่วยใหม่นะ บ๊ายบาย